อันนี้บรรยอันนี้บรรยากาศมาหาปลานะครับวันนี้ อันนี้คนมาหาปลา
มันก็ร้อนมันก็ไหลลวงนะพี่
นอนสบายใจเฉิบแล้วคนมาหาปลา บรรยากาศมันให้
นี่เอาเกลือมันนอนนอนครับโอ้ หัวเลย
เป็นยังไงบ้างปลาได้เยอะไหม
ยังบ่ได้ลงเลย ไหว้ครูก่อนครับพี่น้องตอนนี้กำลังไหว้ครูก่อนแป๊บนึง
เอ๊ะ ไอ้นั้นนอนแผ่แม่เบี้ยแล้ว
ไม่ปัญหาเนี่ยเมื่อวันนั้นเราลง
เก็บพุงปิดพุงหน่อยปิดพุงหน่อยเออ
เออมีเตือมีมันนั่งเลยนี่ก็ดีนะเนี่ย
บรรยากาศหนานอนกระดอสิได้ปลาจากตัวบ่ละมื้อนี้
อ่ามันจับอยู่ พอผมบางๆก็เขินเนี่ยตัวหนอนลูกๆไม่มีเลย
ฟองน้ำขึ้นไหลแห้งเดี๋ยวตะไคร่มันสิลงได้บ่น้อ
พูดมันไม่โผล่มาลง พูดพูดทำไมบ่ได้ตัว
วันหยุดสามวันครับ ออกหากินปูกินปลา
เยโมนิยาเต็มรอขึ้นฟ้าไปหินบาด
หม่นป่านอนในป่านอนในหอมีแต่โควิดมานอนในป่านี่แหละสิได้บ่มีโควิด ตกลงตกลงกองเชียร์กูหลับตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นเลย
จะมาหาปลาหรือมาทาราเลย
<laughs> พานมานอนหรือพานมาหาปลาเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่หาก็หาไปอยู่
เออ
เดี๋ยวจะพา
<laughs> เบิ่งผู้บ่าวหาปลา โอ้ย น้ำไหลแห้งแท้
เดี๋ยว
เดี๋ยวมามัดใส่นี่วันนี่เสือก
วันนี้มันของใช่ไหม มันมันคือของมันจังซี่ ฮะ
มันพัน มันพัน ต้องเบิ่งตีนมันหมุนบ่
โอ้ยคนนี้แม่ว่าหยังสิลงบาด
คือบ่เนาะ
โอ้ย ถ้าอะไรที่ไม่เก็บเลย มันไปมันของแม่งสิบ่
<laughs> นะม่วนยัดกระใส่กระสอบ
ไปแล้ว ปลามันน้ำมันแรงมันไม่อยู่ดอก
โอ้ยเก็บกู้แล้ว ของกูก็ยังบอกว่าเอา
ไปหาจุดพักน้ำอ่ะน้ำพักแบบน้ำไม่ค่อยไหล
จุดพักน้ำก็ข้างบนนี่ไง
เขาว่ากระลอกมาจนสุดองไอแอน
<laughs> เนี่ยจุดพักน้ำเนี่ยนั่งอยู่ข้างบนเนี่ยพักน้ำ
แอน พักน้ำป่ะนี่ไง นี่ไงนี่นี่นี่แอนพักน้ำนี่
<laughs>
เอา
ไหลนอกน้ำมันไหลแห้งคนกินแล้ว
ถ่ายถ่ายไว้ผมสิบห้านาที
เดี๋ยวมึงอยู่กับเขาเดี๋ยวมึงก็เล่นไพ่กับเขาอีก
ปุ่นไปสะพานใหญ่ขึ้นไปสั่น
เออพี่เอาไปหาหมองลงใหม่บ่ ไม่ไป
ไปสะพานใหญ่น้ำก็สิบ่หลายคือเก่าบ่
ที่ไหนมันก็เหมือนกันก็วะ
บ่น้ำสะพานใหญ่มันน้ำทะเลหนุนขึ้นได้มันอาจสินิ่ง
มัน มันก็ลอกของใหม่หรือเปล่ากุ้ง
บ่ จังหวะเด้อพี่อู้ย
เบื้องเนี่ยเขาลอกของแต่สวยงามอารามแชร์ใช่
เออ
แม่นความเป็นโค้งลงงัดขึ้นนั่นเนาะ
เออ
แต่ว่ามาแต่มันยังอันนี้มีหยามีหยังหานี่พอแต่ลาลงไปมันติดอยู่ได้
อ๋อ
ถ่ายรูป
อย่างอย่างที่ก้อนว่าแหละฝนมันตก
ถ่ายรูปตอนนี้รูปนึงลงมาถ่ายรูป
น้ำไหล ไอ้มันจะมีก่อนมันจะติ๊กตอก เขาแมวพงนิดนึง
เอารูปนึงเอารูปนึง
เขาแมวพงนิดนึง เขาแมวพงนิดนึง
อ่าคือข้าวขวดตามมาวนนี่ สิไปหาลงแล้วบานหมาอย่างเดียวแหละ
มันก็ลอกมันก็ลอกหักโว้ยมันจะมันลอกมันจะหยาบ
บ่มีอ่ามันหลอกออกโอ้มันเฮ็ดกว้างเนาะบ้านเขาเนาะ
อืม อีกอย่างน้ำฝนตกใหม่พร้อมน้ำเลยเร็วน้ำเลยแห้ง
บ้านเขาหลอกข้างนี้เลยเฮ็ดพวกเขาดีแล้วจัดสรรน้ำเขาลงมา
ไม่ติดสักตัวไม่ได้สักตัว
เขาปล่อยลงทะเลอย่างเดียว
ไปคลองใหม่งั้นน่ะพี่ก่อนไปคลองจะบักสุมันลงน่ะ
น้ำมันไหล
ไปไปคลองใหญ่ขึ้นไป
ไปหาของดีกว่าน้ำน้ำมันเบาอ่ะ
ไปคลองนั้นดีกว่าไปคลอง
เขื่อนเขื่อนลำปาว
ก็แค่ไปล้างตีนอะไรก็ว่าไปแอนไม่อยู่หรอกปลาแต่ไปดูละลงทะเลหมดละ
ดูสีน้ำนี่ทิศดู
ไม่ได้ก่อนเนาะลงทะเลหมดแล้ว
ทิศดู โอ้ลงบ่ละเบิ่งสีน้ำ
เออ จากที่ว่าจากแคบๆอยู่เด้
อืม <laughs>
ไม่เหลือไม่เหลือกุ้งลงทะเลหมดแล้วปลาน่ะตายอยู่ที่ทะเลหมดแล้ว มันไม่ใช่น้ำก่อยไง เดี๋ยวบอกมึงจะลงนะ
ทิศทิศนั่นอะไรนะทิศนะ
โอ้ยอย่าไปเสียงลงเลยน้ำมันแรงแฮะ
ไหน
นี่เลยนะ ไม่ยังนะ
ดำๆมาแบบ
เออ
โอ้ยน้ำมันแรง
กุ้งอีหยังกุ้งอีหยังดำๆลอยอยู่นะกุ้ง
ไอ้เนี่ย อ๋อเป็นไฟยังประมาณไหวนะมันไปเดือนนี่
เบิ่งเบิ่งขยะอันบ่ไปทิศใช่ไหม
โอ้ยน้ำมันแรงอย่าไปลงเลยน้ำมันลึก
เรา มันสิขาด
เขาคนตัวมันหน้าเพื่อน
มันมันกว้างขนาดนั้น
อย่าเพียงน้ำลึกด้วยนะคล้องลมอ่ะ
บ่น่ะเห็นบ่มองที่น้ำตนซักพักที่สองบ่ขยะนั่นน่ะ
โอ้ยเอาเลยไปเสียงน้ำลึก
ปา
มานั่งกินพี่
ที่ ที่ก่อนมันก่อนจะแบบว่าจากแคบกว้าง
มันน้ำมันหมุนมันมันเอามันเอาตัวมาไว้เนี่ย ฮะ
เกินสองเดือนหรอกคือเขา
โอ้ยฝนหยุดตกมือสองมือก็ปกติแล้ว
เดี๋ยวกินก็ถูกอย่างถูก
มันย่างมันน้ำหมุนลงหามันเลิกเลยมันเอาตัวบ่ได้ตายน้ำเลย
ใส่มันไปใส่
มันย่างพุ่นอ่ะ
ไม่ลึกหรอก
ย่างไปเลยย่างไปในน้ำ
โอเคว่ายน้ำ
พูดมันย่างไปผมพูดอ่ะ รอเลิกได้น่ะท่วมหัวมิดโลกมิดเด้อ
มันว่ายน้ำเป็น
ตามมันดอกย่างน้อยมันย่างน้อยท้องมันก็กลมอยู่
หัวมิด ทีนี้มันหมุนเกิดมันไปเจอหมองหมุนจังซี่ได้บัด
บ่จมดอก
โอกาสเลิกเมื่อไหร่
อ่ะมันใหญ่สิตายแล้วไปห่วงมันหยัง นกมายืนนะ <laughs> นก เบียร์แล้วความนั้น เด้ <laughs> นี่หมองลง
เออ
<laughs> เอานก
คือนกก็ผิด
เอานกไปลาบไป มาจอบกินหยังน้ำแห้งป่านเนี่ย
โอ้ยหนักมันลึก
มัน มันถือกลายกระโพดพ่อเพราะมันบ่ถือกะหามึงเอ้ย <laughs>
น้ำ
ดังก๊อดก๊อดหลดปวดแต่ละเทือน
ปวดสิไปจ้าง
เป็นหกเซนแล้วเนี่ย
มันติด ป่าเขาใส่ไปแห้งน้องย่ามันขาดเนี่ย ต้องขาดกันเดียว
อืมเอาดึกไป
โอ้ย
ปวดเลยว่ะ
เดี๋ยวนั่นปวด กินได้ จะฟาดึงไม่ได้เนาะ
เอาไม่ดึงหรอก
อย่าเถียงกัน งูมีคนยายน้ำติเลยให้กัน
เออ
มันข้าว
เดี๋ยวว่านี่ เอาวางไว้ก่อนอย่างคนน่ะ เขากินเราก่อนเนี่ย
บุยมันสิมันสิแล้วว่าหลายมัน มันถือกลายกระโพดพ่อเพราะมันบ่ถือกะหามึงเอ้ย <laughs>
น้ำ
ดังก๊อดก๊อดหลดปวดแต่ละเทือน
ปวดสิไปจ้าง
เป็นหกเซนแล้วเนี่ย
มันติด ป่าเขาใส่ไปแห้งน้องย่ามันขาดเนี่ย ต้องขาดกันเดียว
อืมเอาดึกไป
โอ้ย
ปวดเลยว่ะ
เดี๋ยวนั่นปวด กินได้ จะฟาดึงไม่ได้เนาะ
เอาไม่ดึงหรอก
อย่าเถียงกัน งูมีคนยายน้ำติเลยให้กัน
เออ
มันข้าว
เดี๋ยวว่านี่ เอาวางไว้ก่อนอย่างคนน่ะ เขากินเราก่อนเนี่ย
บุยมันสิมันสิแล้วว่าหลายอีพ่อ